ตะหล่นเนาะ ปวดจัง เดี๋ยวเด้อ
มาหยอดน้ำ 4-5 โมงนี่แหละ เห็นบ่ เฮ็ดยาก บ่ได้มาแต่เช้า เป็นหนังหมูเบิดแล้ว โอ้โห
โอ้ย
เหี้ย เหี้ย เหี้ย
เจ้าก็ได้
เป็นหนังหมูเบิดแล้ว นี่ก็ได้เปลี่ยนโปแล้ว คนก็บ่ได้แล้ว
นี่แม่นบ่ที่เขาเอิ้นว่าหนังหมู ย่างหนังหมู
ตัวย่างบ่ได้ หนังหมูนี่กินบ่ได้เลย
เยอะ กรีด เริ่มกรีดตั้งจักทุ่มจักยามนี่มาหยอดเที่ยงนี่
กรีดแล้วตี 2
ไม่ ลงกรีดยาง 3 ทุ่ม
ยาง 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม
3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
อันนี้มันลมมันกามเร็ว เป็นหนังหมู
คันเที่ยงมาก็แม่นละ แม่นเพิ่นละ หนังหมู
ลมเนาะ
เอ้า นึกว่ามันเต็มโป๊ะ ที่แท้เจ้าบ่จก คนบ่มักจกยางเลยเป็นเหี้ยเนาะ เจ้าเลยจ้ะ มีการจกยาง หยิบ
บ่
หยิบอีกสักต้นนะ หยิบหนังหมู เฮ็ดยาก มันเป็นหนังหมูเลยเฮ็ดยาก เป็นหนังหมู
ผมตาย
คันเป็นหนังหมูแล้วก็เฮ็ดยากจังซี่ล่ะจ้ะ หลายขั้นตอน